สวัสดีค่ะ ก็บอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ไร้สาระ ใครมีสาระ ออกดีกว่าค่ะ เดี๋ยวหนูจะโดนด่า <laughs> โอเคค่ะ ก็เป็นวันนี้จะมาสอนการทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ใครที่แบบยิ่งใครที่แบบขี้เกียจด้วย แล้วก็ชอบทำอะไรยากๆ ดูคลิปนี้ค่ะ ก็นี่เลย เชือก อ่า เชือกลูกเสือเนตรนารี ก็คือหนูจะ คือสมมุติหนูเป็นคนแบบขี้เกียจลุกไปเอาของอ่ะ อืม เราจะไปเอาขวดนั้น แต่ไม่ลุก เราก็นี่เลย เอาเชือกทำเป็นบ่วงค่ะ ได้ใช้แล้วเห็นไหม สมัยเรียน เงื่อนพิรอด ทำเป็นบ่วง ได้แล้ว แล้วก็หมุน เพื่อตวัด อ่ะ ไม่ได้ ได้แล้วค่ะ แล้วก็กระตุกมาแรงๆ ชุบ สุดยอด เป็นไงคะ ได้กินน้ำแล้วค่ะ แล้วยังได้ทบทวนความรู้เรื่องเงื่อน ใครที่แบบ เอ้า ฉันลุกได้ ฉันจะเดินไปหยิบ ทำทำไมยาก ลุกเลยค่ะ คลิปนี้ไม่บังคับ คืออาจจะหนู หนูคง คงเหงามั้ง <laughs> ก็เลยทำอะไรวะเนี่ย ไปดีกว่า บ๊ายบายค่ะ